มารู้จักกับ Super Commuter คนที่ยอมเดินทางไปกลับบ้านกับที่ทำงานวันละมากกว่า สาม ชั่วโมงขึ้นไป เราก็คงรู้จักคำว่า commuter หรือคนที่เดินทางจากบ้านที่อยู่นอกเมืองชานเมืองไปกลับสถานที่ทำงานหรือสถานศึกษาที่อยู่กลางเมืองแล้วก็เป็นการเดินทางระยะไกลนะครับ แต่ว่าณวันนี้มันมีคำใหม่เกิดขึ้นคือคำว่า Super Commuter ก็คือคนที่เดินทางไกลมากๆจากบ้านที่อยู่นอกเมืองที่อยู่ชานเมืองมาสู่ที่ทำงานที่อยู่กลางเมือง ซึ่งเขากำหนดว่าถ้าเดินทางเกิน สาม ชั่วโมงต่อวันรวมไปกลับนะครับ หรือว่าเฉลี่ยคือขาละประมาณชั่วโมงครึ่งหรือ เก้าสิบ นาทีเนี่ยเขานับเป็น Super Commuter แล้ว Super Commuter กำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในโลก ด้วย สอง เหตุการณ์หรือ สอง แรงผลักดันครับ แรงผลักดันที่หนึ่งคือเรื่องของ pandemic หรือว่าโควิด สิบเก้า ครับทำให้คนย้ายถิ่นฐานจากบ้านที่อยู่ใกล้ที่ทำงานในเมืองหรือชานเมืองนิดหน่อยไปอยู่ไกลขึ้นอาจจะอยู่ชานเมืองที่ไกลขึ้นหรือไปอยู่เมืองอื่นเลยดังนั้นก็เดินทางไกลขึ้นกับอีกอันนึงก็คือกลุ่มคนรุ่นใหม่ครับ กลุ่มคนที่อายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีหรือที่เรียกว่ามิเลเนียนกลุ่มคนกลุ่มนี้กลายเป็น super commuter เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ มันปรากฏในเว็บไซต์ Yahoo Finance นะครับเขาได้กล่าวถึงตรงนี้ว่ากลุ่ม super commuter คือใครและมีทิศทางอย่างไร เขายกตัวอย่างหลายๆประเทศครับเริ่มต้นที่ประเทศอังกฤษครับประเทศอังกฤษกำลังเจอปัญหาของ super commuter อย่างหนัก ที่ผมบอกแล้วนะครับว่ามีการเดินทางไปกลับเกินกว่า สาม ชั่วโมงต่อวันระหว่างบ้านกับที่ทำงานหรือว่าขาละเกิน เก้าสิบ นาที เราคงคิดว่าคนเหล่านี้คงทุกข์ทรมานชีวิตไม่มีความสุขกับการต้องเดินทางขาหนึ่ง เก้าสิบ นาทีวันละ สาม ชั่วโมงไปกลับที่ทำงานแต่ในความเป็นจริงครับกลุ่ม super commuter ส่วนใหญ่แล้วนะครับเดินทางมากกว่าขาละ สอง ชั่วโมงหรือรวมทั้งวันเนี่ยเกิน สี่ ชั่วโมงขึ้นไปครับ แต่ว่าคนเหล่านี้อาจจะมีความสุขก็ได้นะครับเพราะว่าผลการสำรวจพบว่ากลุ่มคนเหล่านี้ก่อนโควิดครับเขาเคยอยู่ในเมืองอยู่ใกล้เมืองเดินทางไม่นานขนาดนี้แต่ในช่วงโควิดครับที่ล็อกดาวน์เนี่ยเขาจะตัดสินใจย้ายออกไปครับย้ายออกไปอยู่ไกลทีเดียวและหลังโควิดตอนนี้เขากลับมาทำงานที่ออฟฟิศเหมือนเดิมเดินทางไกลขึ้นกลายเป็น super commuter แต่เขาไม่ได้เดินทางเข้ามาทำงานทุกวัน ห้า วันต่อสัปดาห์ครับ โดยเฉลี่ยแล้วคนที่เป็น super commuter เดินทางเข้าสำนักงานกลางเมืองเนี่ยนะครับแค่ สาม วันต่อสัปดาห์ไม่ได้ ห้า หรือ หก วันต่อสัปดาห์แบบก่อนมีโควิดนะครับ คุณผู้ฟังอาจจะคิดว่า เอ๊ะ มันก็ยังเสียเวลาเดินทางเยอะอยู่ดีแหละ ต่อให้แค่ สาม วัน แต่ว่าต้องเดินทางวันละ สี่ ชั่วโมงขึ้นไป ก็ต้องเสียเวลาเดินทางทั้งสัปดาห์เนี่ย สิบสอง ชั่วโมงเข้าไปแล้วนะ วันหนึ่งทำงาน แปด ชั่วโมงเนี่ย ก็คือมากกว่า หนึ่ง วันอีกนะ แต่ผลการสำรวจของเขาครับ เขาพบว่าคนเหล่านี้ที่เป็น Super Commuter มีความสุขต่อการใช้ชีวิตที่ไกลจากที่ทำงานแล้วยอมเดินทางไกลครับ ผลการสำรวจเขาบอกว่า สาม ใน สี่ หรือว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Super Commuter ครับ เขาบอกว่าเขามีความสุข แล้วก็ หนึ่ง ใน สาม เนี่ยนะครับ บอกว่าเขามี work life balance หรือว่าสมดุลระหว่างการทำงานกับการใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านที่ดีขึ้นนะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งครับ ก็บอกว่าแม้ว่าจะเสียเวลาเดินทางนาน เสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางมากขึ้นก็ตามที แต่ว่ามันถูกชดเชยและคุ้มกว่าด้วยค่าใช้จ่ายและค่าครองชีพ รวมถึงค่าเช่าบ้านในพื้นที่ที่เขาไปอยู่ใหม่ที่อยู่ห่างไกลจากที่ทำงานที่อยู่ศูนย์กลางเมือง ศูนย์กลางทางเศรษฐกิจหลักที่ค่าเช่าแพงมาก มีความแออัดได้ห้องขนาดเล็ก คึกคักวุ่นวาย การอยู่อาศัยการพักผ่อนไม่มีความสุขแบบยอมอยู่ไกลกว่า ค่าครองชีพถูกกว่า และมีความสงบกับการใช้ชีวิตที่บ้านมากกว่า นั่นคือของประเทศอังกฤษครับ แต่ว่าสถานการณ์แบบนี้เกิดไปทั่วโลกครับ ที่ประเทศอเมริกาก็เกิดสถานการณ์ Super Commuter เพิ่มมากขึ้นครับ ก่อนโควิด ระยะทางระหว่างบ้านกับที่ทำงานเฉลี่ยของคนอเมริกันในปี สองพันสิบเก้า นะครับ อยู่ที่ สิบ ไมล์ หรือประมาณ สิบหก กิโลเมตร แต่ว่าสิ้นปี สองพันยี่สิบสาม ครับ หลังจากโควิดจบลงแล้วเนี่ย ระยะทางเฉลี่ยเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบเจ็ด ไมล์ หรือเพิ่มขึ้น สองจุดเจ็ด เท่านะครับ ยี่สิบเจ็ด ไมล์ ก็คือประมาณ สี่สิบสี่ กิโลเมตร เพิ่มขึ้นมากทีเดียวนะครับ และกลุ่มที่มีระยะทางในการเดินทางเพิ่มขึ้นมากที่สุด และกลายเป็น Super Commuter มากที่สุด คือกลุ่มวัยมิเลเนียมครับ คือคนที่มีอายุระหว่าง ยี่สิบห้า ถึง สามสิบ ปี เขาบอกว่าเขามีความสุขที่จะอยู่ห่างไกลจากเจ้านายและแหล่งงานของเขาอะนะครับ แล้วยิ่งไปกว่านั้นอีกครับ ประเทศอเมริกาเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่มาก หลายๆคนนะครับ เดินทางมากกว่า ห้าร้อย ไมล์ หรือว่ามากกว่า เจ็ดร้อย กิโลเมตรนะครับ เพื่อจะเดินทางจากบ้านไปที่ทำงาน หลายๆคนขึ้นเครื่องบินแล้วพบว่าค่าเครื่องบินไปกลับ เทียบกับส่วนต่างของค่าเช่าที่อยู่อาศัยระหว่างกลางเมืองแหล่งงานกับที่ใหม่ที่เขาไปอยู่นะครับ ต่างกันถึง หนึ่งพัน ดอลลาร์ต่อเดือน หรือประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาททีเดียว เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเขามาอยู่ไกลกว่าเนี่ยมันถูกกว่าเยอะๆนะครับ แต่ว่าสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้สำนักงานแล้วก็เจ้านายก็เรียกพนักงานกลับเข้ามาทำงานที่ออฟฟิศมากขึ้น คุณผู้ฟังอาจจะคิดว่าสถานการณ์แบบนี้ทำให้ คนมีความต้องการเป็น Super Commuter ลดลง แต่ในความเป็นจริงกลับไม่ใช่เลยครับ ผลการสำรวจของประเทศอเมริกาบอกว่า คนที่อยู่ในเมืองทุกวันนี้ยังไม่เป็น Super Commuter บวกกับสถานการณ์ที่เจ้านายเรียกลูกน้องกลับมาที่ทำงานที่ออฟฟิศเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่กลับพบว่าคนที่ยังอยู่ในเมืองเนี่ยเกินครึ่งครับ อยากจะกลายเป็น Super Commuter อยากจะอยู่ไกลขึ้น เพราะว่าเขาบอกว่าอยู่ในเมืองเขาไม่มี work life balance ครับ แต่สำหรับมุมมองของผู้ว่าจ้าง มุมมองของบริษัทแล้วเนี่ยเขาบอกว่ากลุ่ม Super Commuter กลายเป็นปัญหาครับ เพราะว่าเขาไม่สามารถเรียกมาทำงานในกรณีฉุกเฉิน หรือว่าความสะดวกในการทำงานประสานงานระหว่างกันเนี่ยมันลดลง แล้วก็เริ่มมีหลายๆบริษัทครับ ออกมาตรการบังคับหรือกึ่งบังคับ ให้พนักงานเนี่ยกลับเข้ามาอยู่ใกล้ที่ทำงาน ไม่กลายเป็น Super Commuter ที่เดินทางไกลๆครับ เช่นเมื่อแค่สัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองครับ พาทาโกเนียซึ่งเป็นผู้ผลิตและผู้ออกแบบผลิตภัณฑ์ outdoor ทั้งหลายนะครับ พวกเป้สะพายหลังสำหรับเดินป่าเสื้อผ้าเดินป่าทั้งหลายเนี่ยชื่อดังในระดับโลกเนี่ยครับ เขาออกมาตรการที่บอกว่าพนักงานของเขาจะต้องไม่อยู่ไกลเกิน หกสิบ ไมล์จากหับ เจ็ด แห่งในประเทศอเมริกาของเขา ส่วนใหญ่ก็คือเมืองใหญ่ๆที่เป็นแหล่งผลิต เสื้อผ้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของพาทาโกเนียนะครับ เขาบังคับเลยว่าอยู่ไกลเกินกว่านี้ไม่ได้ ซึ่งตอนนี้มีพนักงานของพาทาโกเนียประมาณ เก้าสิบ คนครับ ที่อยู่ไกลเกินกว่า หกสิบ ไมล์จากหับ เจ็ด แห่งของพาทาโกเนีย แล้วเขาได้รับการยื่นคำขาดครับว่าจะย้ายบ้านหรือว่าออกจากงานไป แล้วก็เช่นเดียวกันครับ แพลตฟอร์มออนไลน์ชื่อดังของจีนที่ขึ้นต้นด้วยตัว ที นะครับ แต่ว่ามีสาขาอยู่ในประเทศอเมริกา เขาก็บอกไว้เลยว่าสำหรับพนักงานของเขาที่ที่อยู่อยู่ห่างจากสำนักงานมากเกินไปไม่อยู่ในระยะใกล้ๆที่ทำงาน ก็อาจจะถูกเลิกจ้างได้ถ้าไม่ย้ายมาอยู่อาศัยใกล้ที่ทำงาน ก็เป็นประเด็นที่เราคงต้องพิจารณาครับ Super Commuter คนที่เดินทางไกลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าเขาคิดว่าอยู่ไกลที่ทำงานแล้วเขาได้ที่อยู่อาศัยที่เขาต้องการ และเขายอมแบกรับค่าเดินทางระยะทางในการเดินทางที่เพิ่มขึ้น ระยะเวลาที่นานขึ้น แต่เขาบอกว่าฉัน happy ฉันมีความสุขกับการที่ได้อยู่บ้านในบริเวณที่ฉันต้องการอยู่ในชุมชนที่เหมาะสมกับชีวิตของฉัน เรื่องของฉัน ฉันจะเดินทางมาทำงานไกลแค่ไหนขอให้ฉันรับผิดชอบงานฉันได้ ไม่เข้ามาสายเกินกว่าที่กำหนดก็น่าจะพอแล้ว แต่เจ้านายผู้ว่าจ้างกลับไม่ได้คิดแบบนั้นครับ เพราะว่ามันมีประเด็นต่างๆที่ต้องจัดการอีกมากมาย และเรื่องของอารมณ์ ฟีลลิ่งของพนักงานบรรยากาศในการทำงาน คุณเดินทางไกลมา คุณก็เหนื่อย คุณก็อารมณ์ไม่ดี และอื่นๆที่อาจจะเป็นปัญหาต่อการทำงานของเขาได้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่เราต้องคิดต่อไปครับว่าอะไรคือ balance ของความต้องการสองอย่างนี้ที่แตกต่างกัน วันนี้ก็ต้องลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไป สวัสดีครับ